กลางพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เสียงสวดมนต์ที่ควรจะปลอบประโลมจิตใจ กลับถูกรบกวนด้วยฝีเท้าของตำรวจที่บุกเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน พระรูปหนึ่งถูกจับต่อหน้าญาติโยมที่กำลังพนมมือ และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือเบื้องหลังทั้งหมดอาจไม่ใช่อย่างที่คิด ใครกันแน่คือผู้ควบคุมเงามืดในวัดแห่งนี้ และความจริงที่ซ่อนอยู่หลังประตูศาลาจะทำให้คุณต้องขนลุกจนลืมหายใจ เสียงสวดมนต์ก้องกังวานไปทั่วศาลาวัด กลิ่นธูปหอมอบอวลจนแสบจมูก สายลมพัดผ่านม่านบางเบาไหวเอื่อย ผู้คนพนมมือแนบอกก้มศีรษะอย่างศรัทธา ทันใดนั้นเสียงรองเท้าบูทเหล็กกระแทกพื้น ดังสอดแทรกเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ตำรวจนับสิบคนกรูกันเข้ามาในศาลา สายตาทุกคู่หันไปพร้อมกันด้วยความตื่นตระหนก เสียงกุญแจมือกระทบกันดังกริก พระรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหน้า ถูกจับแขนทั้งสองข้างอย่างกระทันหัน เสียงร้องอุทานจากญาติโยมดังระงม ผ้าเหลืองปลิวไหวตามแรงฉุดกระชาก เหงื่อเม็ดเล็กไหลจากหน้าผากของพระ สายตาของท่านพระมัวสับสนและสั่นไหว เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังสะท้อนในอก ศาลาแห่งศรัทธากลายเป็นเวทีของความวุ่นวาย ผู้คนบางคนร่ำไห้บางคนสาปแช่ง บางคนได้แต่ยืนนิ่งด้วยความงุนงง ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงตำรวจประกาศข้อหาดังก้อง แต่แฝงไว้ด้วยน้ำเสียงกดดันและลึกลับ สายตาหลายคู่หันไปจับจ้องพระผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างหลัง ใบหน้าของท่านนิ่งสนิทเยือกเย็นผิดธรรมชาติ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งศาลา มีเพียงเสียงลมหายใจหนักอึ้ง และเสียงฝีเท้าที่ลากพระออกไป ราวกับจะพาเอาศรัทธาของผู้คนหายไปพร้อมกัน ในขณะที่พระถูกพาออกไปนอกวัด สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ และความจริงกำลังรอการเปิดเผยอยู่ตรงหน้า เสียงฝีเท้าตำรวจที่ลากพระออกไปยังดังสะท้อนในโถงศาลา เสียงรองเท้ากระแทกพื้นกระเบื้องเย็นเยียบ ทุกก้าวเหมือนทิ่มแทงหัวใจของผู้ศรัทธา หญิงชราที่นั่งพนมมืออยู่มุมศาลาร้องไห้เสียงสั่น น้ำตาไหลอาบแก้มเหมือนสายฝน มือที่เคยสั่นด้วยแรงศรัทธากลับสั่นด้วยความหวาดกลัว เด็กเล็กสองสามคนซุกตัวอยู่ข้างมารดา เสียงร้องไห้เบาๆดังปะปนกับเสียงกระซิบกระซาบ ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยความสงสัยและความสับสน พระผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่เบื้องหน้า ยังคงนั่งนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายตาของท่านจับจ้องไปที่ตำรวจด้วยแววตาลึกลับ แววตาที่ทำให้หลายคนรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ตำรวจนายหนึ่งหยุดก้าวหันหน้ากลับมา สายตาคมกริบสอดส่องไปรอบศาลา เหมือนกำลังมองหาบางสิ่ง หรือใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในเงามืด บรรยากาศเริ่มอึมครึมหนักอึ้ง เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆดังเอียดอาร์ตเหมือนจะหยุดหมุนทุกขณะ ผู้คนแทบไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วมือ พระที่ถูกจับเดินสะดุดล้ม เสียงร่างกายกระแทกพื้นดังสนั่น ผ้าเหลืองเปรอะฝุ่นจับเต็มร่าง เสียงครางด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น ทุกคนเงียบกริบเหมือนลมหายใจถูกหยุด ตำรวจอีกสองคนรีบเข้ามายกพระขึ้น มือของพระสั่นสถาน สายตาเหลือบไปทางพระผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ สายตาคู่นั้นเหมือนจะพูดบางสิ่ง เหมือนขอความช่วยเหลือ หรือเหมือนกำลังเปิดเผยความลับที่เก็บงำไว้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของตำรวจนายหนึ่งดังขึ้น เสียงเรียกเข้าดังชัดเจนจนทุกคนสะดุ้ง ตำรวจยกโทรศัพท์แนบหูสีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือด คำพูดที่ลอดออกมาเบาๆทำให้ทุกคนยิ่งสับสน ยืนยันแล้วเบื้องหลังคือคนในวัดเอง เสียงกระซิบดังระงมทั่วศาลา ผู้คนเหลียวซ้ายแลขวา บางคนเริ่มชี้นิ้วไปที่พระผู้ใหญ่ บางคนเริ่มถอยห่างด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศตึงเครียดราวกับเชือกที่กำลังจะขาด พระผู้ใหญ่ยกยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ชวนขนลุก รอยยิ้มที่ไม่เข้ากับบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาของท่านนิ่งสนิท แต่ลึกลงไปกลับมีแววบางอย่างซ่อนอยู่ แววที่เต็มไปด้วยความลับและเงามืด เสียงตำรวจประกาศอีกครั้งด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เบื้องหลังทั้งหมดอยู่ในวัดนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่ากลางศาลา ผู้คนต่างชะงักงัน ทุกหัวใจเต้นระส่ำระสาย ขณะที่ทุกคนจ้องมองไปยังพระผู้ใหญ่ เสียงกลองยาวที่อยู่นอกศาลาก็ถูกตีขึ้น จังหวะดังหนักแน่นแหลมคม เสียงนั้นเหมือนสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่บอกว่าความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงกลองยาวยังดังสะท้อนอยู่รอบวัด จังหวะหนักแน่นเหมือนหัวใจของผู้คนที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ทุกสายตาจับจ้องไปยังพระผู้ใหญ่ ใบหน้าของท่านยังคงนิ่งสงบ แต่รอยยิ้มเล็กน้อยนั้นกลับชวนให้หนาวเยือก ตำรวจค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ บรรยากาศภายในศาลาเงียบกริบ มีเพียงเสียงหายใจที่ดังชัดในความเงียบ กลิ่นธูปที่เคยหอมอบอวลกลับกลายเป็นกลิ่นอับคละคลุ้ง เหมือนอากาศกำลังหนักอึ้งด้วยความลับ ญาติโยมบางคนยกมือไหว้ด้วยความสับสน บางคนรีบถอยหลังออกจากศาลา ฝีเท้าเร่งรีบลากเสียงกุกกักไปตามพื้นกระเบื้อง แต่ไม่มีใครกล้าออกไปให้พ้นเขตวัด ราวกับมีบางสิ่งดึงรั้งไว้ พระผู้ใหญ่ค่อยๆยกมือขึ้น ท่ามกลางความสงสัยและความหวาดระแวง เสียงของท่านดังก้องชัดเจน สิ่งที่ทุกท่านเห็นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงฮือฮาดังระงม ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งไปที่ท่านทันที แววตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความระแวง แต่พระผู้ใหญ่ยังคงนั่งนิ่งไม่หวั่นไหว พระที่ถูกจับอยู่ด้านหน้า จ้องมองพระผู้ใหญ่ด้วยสายตาสั่นเครือ ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนกำลังเอื้อนเอ่ย แต่เสียงที่เล็ดลอดออกมากลับเบาหวิว ท่านต่างหาก คำพูดนั้นขาดหายกลางอากาศ แต่กลับทำให้ทั้งศาลาเต็มไปด้วยเสียงกระซิบกระซาบ ผู้คนเริ่มแตกแถวก้าวถอยหลัง เสียงรองเท้าลากไปกับพื้นเหมือนหนีจากเงามืดที่คืบคลาน ทันใดนั้นเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครตี ก้องกังวานสะท้อนรอบอุโบสถ เสียงนั้นกรีดแทงเข้าไปในหู ทำให้เด็กเล็กบางคนร้องไห้จ้า หญิงชราบางคนถึงกับทรุดลงกับพื้น ตำรวจนายหนึ่งรีบตะโกน หยุดพิธีนี้เดี๋ยวนี้ แต่เสียงของเขากลับถูกกลบด้วยเสียงระฆังที่ดังก้อง เหมือนระฆังเรียกสิ่งลึกลับออกมาจากเงามืด พระผู้ใหญ่ค่อยๆลุกขึ้นยืน จีวรพลิ้วไหวตามแรงลมที่พัดเข้ามา ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านศาลา ทำให้เปลวเทียนบนโต๊ะหมู่บูชาสั่นระริก เปลวไฟบางเล่มดับลงทันที แววตาของพระผู้ใหญ่กวาดไปทั่วศาลา ผู้คนก้มหน้าด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าสบตา แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วง เสียงกุญแจมือที่ล่ามพระผู้ต้องหาดังขึ้นอีกครั้ง พระรูปนั้นก้มหน้าร้องไห้ เสียงสะอื้นก้องกังวานเหมือนคำสารภาพที่ไม่ได้เอื้อนเอ่ย ดวงตาของเขายังคงมองไปที่พระผู้ใหญ่ ราวกับกำลังบอกเล่าความจริงที่ซ่อนเร้น ตำรวจนายใหญ่หันไปตะโกนสั่งลูกน้อง จับพระผู้ใหญ่นั่นด้วย คำสั่งนั้นทำให้ทั้งศาลาแทบระเบิดออกด้วยความช็อก เสียงร้องอุทานดังขึ้นพร้อมกันหลายสิบเสียง พระผู้ใหญ่ไม่ขยับไม่ปฏิเสธ เพียงยกมือพนมขึ้นตรงหน้าอก ริมฝีปากของท่านขยับช้าๆ เปล่งเสียงสวดแผ่วเบา เสียงนั้นเย็นเยือก แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของทุกคน ตำรวจที่ก้าวเข้ามาใกล้กลับชะงัก ขาของเขาสั่นเล็กน้อย ใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกแรงบางอย่างกดทับ ผู้คนรอบข้างเริ่มหวาดกลัวจนแทบหยุดหายใจ แล้วทันใดนั้น เสียงกลองยาวหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั้งวัด มีเพียงเสียงจักจั่นร้องระงมจากภายนอก ดังแทรกเข้ามาแทนที่ บรรยากาศชวนให้ขนลุกจนไม่มีใครกล้าขยับตัว ทุกสายตายังคงจับจ้องพระผู้ใหญ่ เพราะทุกคนรู้ว่า ความจริงที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในวินาทีต่อไป เสียงเงียบงันที่ปกคลุมศาลาทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่น ผู้คนกลั้นหายใจสายตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว ทุกคู่ตาจับจ้องไปยังพระผู้ใหญ่ที่ยังยืนสงบ ดวงตาของท่านทอประกายเย็นชาเหมือนแสงมีดคมกริบ ตำรวจยกปืนเล็งตรงไปยังร่างนั้น มือสั่นเล็กน้อยเหมือนถูกกดดันด้วยพลังบางอย่าง เสียงหัวใจของทุกคนดังสะท้อนในความเงียบ หนักหน่วงเหมือนกลองศึกที่กำลังเคาะสัญญาณความตาย พระผู้ใหญ่เอื้อนเอ่ยเสียงต่ำแต่ชัด สิ่งที่เกิดขึ้นในวัดแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดบังเอิญ น้ำเสียงก้องกังวานแฝงด้วยอำนาจลึกลับ เหมือนคำประกาศสิทธิ์ที่สะกดทุกลมหายใจให้หยุดนิ่ง พระที่ถูกใส่กุญแจมือคุกเข่าลงกับพื้น เสียงร้องสะอื้นหลุดออกมาไม่ขาดสาย ริมฝีปากเอ่ยเบาๆแต่ชัดเจน ข้าพเจ้าเป็นเพียงเหยื่อทุกอย่างคือแผนของท่าน เสียงฮือฮาดังลั่นทั่วศาลา บางคนกรีดร้องบางคนทรุดลงกับพื้น สายตาทุกคู่หันกลับไปยังพระผู้ใหญ่ ราวกับพยายามหาคำตอบจากใบหน้านิ่งสงบ ทันใดนั้นเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกว่าครั้งก่อน ก้องกังวานสะท้อนจนพื้นศาลาสั่นสะเทือน กระจกหน้าต่างบางบานสั่นไหวเหมือนจะร้าวแตก ตำรวจนายหนึ่งก้าวไปข้างหน้า ตะโกนเสียงแข็ง ท่านถูกกล่าวหาในหลายข้อหาโปรดมอบตัวทันที แต่คำพูดยังไม่ทันจบ ลมแรงก็พัดเข้ามาในศาลา เปลวไฟเทียนทั้งหมดดับวูบลงพร้อมกัน ความมืดปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงผู้คนกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก เด็กเล็กกอดมารดาแน่นหญิงชราร้องให้โฮ เสียงรองเท้าตำรวจวิ่งวุ่นไปมาในความมืด แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ตรงไหน ท่ามกลางความมืดมิด เสียงสวดมนต์ต่ำลึกดังขึ้นจากพระผู้ใหญ่ เสียงนั้นชัดเจนแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาท เหมือนเสียงกระซิบจากโลกที่มองไม่เห็น ทุกคำสวดทำให้ผู้ฟังรู้สึกหนาวเยือกจนสั่นสะท้าน แล้วแสงฟ้าแลบวาบขึ้นนอกศาลา สายฟ้าฟาดลงต้นโพข้างวิหารดังสนั่น ส่องให้เห็นเงาร่างของพระผู้ใหญ่ยืนสูงตระหง่าน จีวรปลิวไหวเหมือนธงต้องลม รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและอำนาจที่ไม่อาจอธิบาย เมื่อแสงดับลงความมืดก็กลับมาอีกครั้ง แต่เสียงสวดมนต์ยังไม่หยุด กลับยิ่งดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของวัดแห่งนี้ ผู้คนบางคนเริ่มล้มลงกับพื้น ร่างกายสั่นไหวเหมือนถูกแรงบางอย่างกดทับ ตำรวจพยายามพยุงกันขึ้นมา แต่สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดผวา ทุกอย่างกำลังเข้าสู่จุดแตกหัก เพราะคำตอบของคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ว่าใครกันแน่คือผู้อยู่เบื้องหลัง กำลังจะปรากฏชัดในวินาทีที่ใกล้มาถึง เสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวานในความมืด ดังหนักขึ้นทุกขณะ เหมือนเสียงสะกดวิญญาณที่ไม่อาจขัดขืนได้ บรรยากาศรอบศาลากลายเป็นความหนาวเย็น ราวกับมีหมอกหนาปกคลุมเข้ามาอย่างช้าๆสายฟ้าฟาดอีกครั้งนอกหน้าต่าง ส่องให้เห็นใบหน้าของพระผู้ใหญ่ ที่บัดนี้เต็มไปด้วยเงามืดและรอยยิ้มลึกลับ ดวงตาของท่านทอแสงวาว เหมือนดวงไฟที่ส่องทะลุจิตใจผู้คนทุกคนในที่นั้น เสียงกุญแจมือที่ล่ามพระผู้ต้องหากระทบกันอีกครั้ง พระรูปนั้นทรุดลงกับพื้น เสียงร้องไห้ขาดห้วงปนกับเสียงครางเจ็บปวด ริมฝีปากยังคงเอื้อนเอ่ยซ้ำๆท่านคือผู้อยู่เบื้องหลังท่านต่างหาก ผู้คนในศาลาเริ่มโกลาหล บางคนพยายามหนีออกไปแต่ประตูไม้ใหญ่กลับถูกปิดตาย เสียงทุบประตูดังสนั่น แต่บานประตูกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหวีดร้องดังระงม เหมือนเสียงสัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรงแห่งความมืด ตำรวจพยายามรักษาความสงบ แต่ในแววตาเองก็เต็มไปด้วยความกลัว ปากตะโกนคำสั่งแต่เสียงสั่นสะท้าน ไม่มีใครเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะควบคุมสถานการณ์ได้จริง พระผู้ใหญ่ยกมือขึ้นช้าๆ ทุกสายตาจับจ้องตามราวกับถูกสะกด เสียงสวดหยุดลงกระทันหัน ความเงียบที่ตามมาทำให้หูอื้อและหัวใจเต้นแรง ทุกคนเหมือนถูกบังคับให้รอ รอคำนั้นรอความจริงที่จะหลุดออกมาจากปาก ริมฝีปากของพระผู้ใหญ่ขยับอย่างช้าๆ ศรัทธาของพวกท่านคือเครื่องมือ เสียงฮือฮาดังก้องศาลาสั่นสะเทือนเหมือนสะท้อนตามเสียงพูด บางคนล้มลงกับพื้นบางคนร้องไห้โฮ เด็กเล็กปิดหูแน่นด้วยความกลัว เสียงสะท้อนของประโยคสั้นๆนั้นไม่ยอมหายไป กลับย้ำอยู่ในหูทุกคนอย่างบ้าคลั่ง ตำรวจนายหนึ่งตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ หยุด ท่านกำลังทำลายวัดทำลายศรัทธาของทุกคน แต่พระผู้ใหญ่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยือกเหมือนเสียงที่ดังมาจากหุบเหวลึก ศรัทธาถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครบางคนควบคุม ผู้คนบางคนทรุดลงกราบทั้งน้ำตา ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือจะปฏิเสธ เสียงโวยวายและเสียงร้องคร่ำครวญดังระงมไปทั่ว เหมือนเสียงของฝันร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วทันใดนั้นระฆังวัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกังวานติดต่อกันไม่หยุด เสียงระฆังนั้นทำให้พื้นศาลาสั่นสะเทือน รูปปั้นพระพุทธรูปบนแท่นบูชาเริ่มเอนเอียง บางองค์ร่วงลงมาพังแตกต่อหน้าผู้คน ทุกอย่างยิ่งตอกย้ำความโกลาหล เสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องและเสียงสวดมนต์แผ่วๆของบางคน ผสมปนเปกันจนไม่รู้ว่าเป็นเสียงมนุษย์หรือเสียงวิญญาณ พระผู้ใหญ่ก้าวออกมาข้างหน้า ยืนเด่นกลางแสงฟ้าแลบที่ส่องเข้ามา ใบหน้าของท่านครึ่งหนึ่งอยู่ในความมืด อีกครึ่งหนึ่งสว่างวาบด้วยแสงสีฟ้า ภาพนั้นน่ากลัวจนไม่มีใครลืมได้ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เพราะทุกคนรู้ในวินาทีนั้นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการจับกุมธรรมดา แต่คือการเปิดโปงเงามืดของวัด เงามืดที่ถูกซ่อนมานานแสนนาน และความจริงที่แท้จริงกำลังจะถูกเผยออกมาอย่างหมดสิ้น ในชั่วลมหายใจต่อไป เสียงระฆังที่ดังระงมค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงสะท้อนเลือนหายไปในความมืด ผู้คนที่เคยโกลาหลเริ่มสงบลง เสียงสะอื้นและเสียงสวดมนต์เบาๆคงอยู่เพียงบางส่วน พระผู้ใหญ่ยืนนิ่งอยู่กลางศาลา สายตาจับจ้องไปยังผู้คนที่ยังคงหวาดกลัว รอยยิ้มบนใบหน้าของท่านค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยสีหน้าสงบนิ่งราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ตำรวจนายใหญ่ก้าวออกมาข้างหน้า น้ำเสียงชัดเจนและหนักแน่น ความจริงทั้งหมดได้เปิดเผยแล้วคำประกาศนั้นเหมือนปลดพันธนาการ ประตูไม้ใหญ่ที่ปิดตายค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ผู้คนทยอยเดินออกจากศาลา แม้ยังคงมีความหวาดหวั่นในใจ แต่แววตาของบางคนเริ่มเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเข้าใจ พระผู้ใหญ่ค่อยๆนั่งลงบนอาสนะ ดวงตาหลับพริ้ม เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่กดดัน หากเป็นเสียงที่สงบเย็นเหมือนคืนศรัทธากลับคืน ตำรวจนำพระที่ถูกใส่กุญแจมือออกไป แสงอรุณแรกเริ่มสาดส่องเข้ามาในศาลา และเงามืดที่ปกคลุมมานานทั้งคืน บรรยากาศค่อยๆผ่อนคลาย ราวกับวัดแห่งนี้ได้หายใจอีกครั้ง ญาติโยมบางคนก้มกราบ บางคนยืนเงียบด้วยน้ำตาเอ่อคลอ ไม่มีใครเอื้อนเอ่ยคำถามอีกต่อไป เพราะทุกคำตอบถูกซ่อนอยู่ในหัวใจของแต่ละคน เสียงนกร้องดังขึ้นรับรุ่งอรุณ ผสมกับเสียงระฆังที่บัดนี้ดังอย่างสงบ เรื่องราวของค่ำคืนนั้นกลายเป็นตำนาน ตำนานที่ไม่มีใครกล้าลืม และไม่มีใครกล้าเล่าออกมาเต็มปาก เพราะทุกคนรู้ดีว่า ความลับบางอย่างของวัด ควรจะถูกเก็บไว้ให้เงียบงัน ใต้เสียงระฆังที่ก้องสะท้อนตลอดกาล